สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอแต๊ดเน็ตฟรีวันนี้ตอแต๊ดก็จะพาทุกคนมาอยู่กับเน็ตฟรีอีกแล้วอย่างแรกเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ตัวแรกก็จะเป็นนะครับดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมที่ออก ตัวนี้เป็น10กิกใช้งานได้ที่30วัน แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน904ตัวนี้สามารถโทรออกแล้วเปลี่ยนภาษาแล้วกด1ได้เลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน900ดอกจัน3150ตัวนี้เป็น1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมที่ออก ตัวนี้เป็น5กิกใช้งานได้อยู่ที่5วันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้เป็น2กิกใช้งานได้ที่30วันลองกดสมัครดูได้นะครับ และตัวต่อไปก็จะเป็นนะครับผมนะก็สามารถกดตามต่อแต่ได้เลยก็จะเป็นดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้เป็น2กิกใช้งานได้อยู่ที่30วัน บอกได้คำเดียวว่าใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับที่ตอแต๊ดเคยใช้มานะครับผม แล้วก็จะมีตัวหนึ่งดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมจะออก ตัวนี้เป็น1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับ ทุกคนก็สามารถลองกดสมัครดูตามที่ตอแต๊ดบอกทุกคนได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัว อันนี้ก็จะเป็น5วัน5กิกนะครับดอกจัน900ดอกจัน89 89นะครับ T7 สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้เป็น5กิกใช้งานได้ที่5วันลองไปกดสมัครดูได้นะครับเหมือนที่ตอแต๊ดบอกท่านผู้ชมไปนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผม ตามที่ตอแต๊ดบอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับตอแต๊ดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอแต๊ดก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจให้ตอแต๊ดด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาบอกท่านผู้ชมก็เราติดตามได้เลยนะครับผมนะใช้งานได้จริงแน่นอน ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ตอแต๊ดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี